มาวิเคราะห์วันพุธที่ 4 นะครับ เมื่อวานนะ มีการเด้งขึ้นแล้วลงเลยนะครับ ตามแผนนะครับ เด้ง sell แต่ว่าเด้งเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุของ 4 ชั่วโมง high ของ 4 ชั่วโมงนะ ทีนี้วันนี้ก็ยังคงอิงหน้า sell นะครับ แต่เมื่อวานอะชนแนวเขาเรียกว่าชนแนวรับตรงนี้ 4 ชั่วโมงนะครับเลยเด้งขึ้นเยอะเลยนะครับ อาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นการ sideway แต่เป็น sideway down นะครับ ก็เลยตีกรอบนะครับ เราต้องมาตีกรอบอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคงเล่นตามกรอบนะครับ ยังคงเล่นตามกรอบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าทะลุ high ตรงนี้มีโอกาสขึ้นนะ ทะลุ high ตรงนี้มีโอกาสขึ้น แต่ว่าก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วเด้งลงเหมือนกันนะครับ ให้ระวังเนาะยังคงอิงหน้า sell ไปก่อนนะครับ แต่ทีเนี้ยจังหวะที่มันขึ้นเนี่ยก็สามารถเล่นสั้นได้นะครับ ช่วงนี้อาทิตย์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่มีข่าว Non-Farm นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะผันผวนเยอะนะ จะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นเล่นสั้นดีกว่านะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยครับมีการขึ้นและลงบ่อยมากนะครับ ใครหวังกำไรระยะยาวเนี่ยอาจจะแบบว่าเจ็บนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะขึ้นลงแบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับหวาดเสียวกันหน่อยนะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยนะ ขึ้นสุดเกือบลงสุดเลยฮะ ก็เล่นสั้นๆไปก่อนนะ ให้รอหลังสัปดาห์ Non-Farm ให้เสร็จก่อนนะครับ เวลากราฟเป็นเทรนเนี่ยจะเล่นง่ายๆหน่อยนะ ก็เลยเล่นสั้นไปก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้เน้นเด้ง sell นะครับ